สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องของยายแม่มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอาหาร ของดีเช้ามื้อหนาวๆเด้อค่ะ ตาได้กุ้งมาเห็นบ่จ้าสดๆดิ้น <laughs> ดิ้นดวงดวงอยู่เห็นบ่ค่ะโดดโดงโดงอยู่ อุปกรณ์วัสดุของเฮาก็มีพริกพริกแดงยายแม่ปลูกเองนะคะจั่งค่อยแซ่บคันซื้อบ่แซ่บคือของยายแม่เด้ก็มีบักกอกค่ะแทนบักนาวบักกอกมันสิหวานมันสิแซ่บกว่าบักนาวเด้อค่ะเตรียมเครื่องของเฮาก็มีกระเทียมหอมซอยแล้วน้ำปลาชูรสปลาร้าขั้นแรกอะเฮาเอาบักพริกมาโขลกๆก่อนนะคะเนาะบ่ต้องใส่หลายใส่สองหน่วยพอป่ะจ๊ะใส่สองหน่วยก็พอนะคะบักพริกยายแม่ย่างเผ็ดเลยใส่กระเทียมสองเงียงโขลกๆโอ้ยกระเทียมโดดกระเทียมโดดโขลกๆให้เข้ากันยายแม่สิบ่เฮ็ดหลายดอกเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้มีแนวกินอยู่สิเฮ็ดไปให้ยายกินในบ้านกุ้งเฮ็ดน้อยกุ้งได้ส่ำนี้เนาะค่ะก็กุ้งนี่เอามาจั่งใดก็เอาเครื่องหางกุ้งที่เพิ่นขายอยู่ตลาดน่ะค่ะเอาไปใส่ได้พอได้กินซุมื้อซุเช้าแล้วเนาะค่ะสิเฮ็ดประมาณนี้อ่าตำให้ละเอียดบางคนเพิ่นก็ตำให้ละเอียดบางคนก็บ่ตำเนาะค่ะแล้วแต่ผู้ใดสิมักไผมักมันส่วนยายแม่ก็ชอบละเอียดแหน่บ่ละเอียดแหน่พอได้จ้ำเนาะจ้ะเนาะตำแล้วใส่กระเทียมแล้วสิใส่เครื่องบักกอกบักกอกเราก็นวดนวดก่อนเพื่อให้เขามีน้ำเนาะค่ะบักกอกสุกช่วงนี้หน้าบักกอกหาง่ายต้นใดก็หลายเนาะค่ะแต่ว่าเป็นนำต้นเด้บักกอกอะต้นสิแซ่บบ่แซ่บมันก็ต่างกันใส่บักกอกหน่วยหนึ่งพอบ่จ๊ะ <laughs> เชฟใหญ่ต้องต้องถามเชฟใหญ่นำเชฟน้อยต้องถามเชฟใหญ่ใส่บักกอกไปเลยบีบเอาน้ำออกใส่ไปเลยหน่วยหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็ใส่เครื่องปลาร้าชูรสน้ำปลาตำถ้าบักนาว นำก็ดีเนาะค่ะหน่อยหนึ่งยายแม่บ่ได้เอามามีต้นแต่บ่ได้เอามาใส่หอมนำตำให้เข้าๆกันบางท่านบางที่เพิ่นก็สิใส่ข้าวคั่วนำเนาะค่ะแต่ยายแม่บ่ใส่หอมแล้วหอมแล้วเพื่อนๆยายแม่สิเอาให้เบิ่งทำการควดควดควดมากินนำกันเด้อค่ะเด้อเช้ามื้อนี้ใส่ถ้วยเก่านี่ล่ะ เทหน่วยบักกอก แซ่บแซ่บหอมแล้วพี่น้องเฮ็ดบ่ยากเด้อค่ะ อาหารอีสานบ้านเราง่ายๆ หาอยู่หากินง่ายก็ยังพอมีให้ได้กินอยู่เนาะค่ะคันเรารู้จักหา เห็นบ่ค่ะหน้าตา เสร็จแล้วค่ะ หน่วยบักกอก มากินนำกันจ้า